สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้ก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับเจ้าโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Lenovo ครับผมนี่นะครับ ตัวนี้เป็นจอใหญ่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ สภาพโดยรวมสวยงามครับผม นะฮะตัวนี้เป็น Lenovo นะครับผม ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าพอดีผมเพิ่งแต่ไปลงโปรแกรมให้นะครับตำหนิมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้มีรอยขีดข่วนนิดหนึ่งครับผมนี่นะฮะมีรอยขีดข่วนแบบนี้ นะครับ ปุ่มเมาส์โอเคนะนี่ครับลื่นไหลอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน มีรอยถลอกตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ สภาพโดยรวมไม่มีแตกหักนะครับ จอปกติ นะครับผมตัวนี้เชื่อม Wi-Fi ได้ปกติสวยงามนะครับ เป็น Lenovo ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อน ก่อนที่จะไปชมในส่วนของอ่า การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นสเปคนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูสเปคให้ก่อนนะครับ ว่ามันประมาณไหน ครับผมรอสักครู่นะฮะ นายปิดปิดอันนั้นก่อน อสเปคอยู่ไหนละบัดนี้ <laughs> เฮ้ยสเปคอยู่ไหนวะอืมนะฮะกดตรงไหนละบัดนี้ นะครับผม นี่หรือเปล่าอ้าวมัวแล้วบัดนี้ <laughs> อาจารย์น้อยมัวแล้วตอนนี้ไปทางใดละบัดนี้ มันจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมชึบ อืมไหนละสเปคข่อยมันไปทางใดอ๋อนี่มาแล้วครับผมสเปคก็จะเป็นในส่วนของเอ่อไหนอะตัวนี้แรมสี่นะครับผมนี่แรมสี่นะครับส่วนตัวอื่นไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขาดูตรงไหนมันเด้งเรื่องเต <laughs> ประมาณนี้เลยครับพี่น้องเอาดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะสภาพจอโดยรวมไม่มีแตกนะครับสภาพโอเค นะครับตัวนี้ราคาไม่สูงนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคาราโอเกะนะครับผมตัวนี้ผมเชื่อมอินเทอร์เน็ตไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับชั่ว อ๋อดูความเร็วของเขาว่ามันเล่นเร็วไหม นี่ไปทางไหนอีก เย้จุยแม่เปรลูกเนี่ย <laughs> นะครับเฮ้ยว่าจะโชว์เขาสักหน่อยเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะอืมนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เออเอา เดี๋ยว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 เออนะครับผม เพลงคาราโอเกะเนาะใช่ไหม นะครับผม ใจเย็นๆครับพี่น้องเราจะไปด้วยกันนะฮะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ <laughs> นะครับผมอ่ะดูความเสถียรของเขาครับผมเออเพลงนี้แล้วกันเนาะโอ้มาเร็วเหมือนกันครับผม เสียงดังนะครับ เสียงตรงนี้เหมือนจะดังเจ๊ดๆนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเหมือนแจ๊ดแจ๊ดนิดหนึ่งเหมือนลำโพงจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งนี้ชัดเจนเลย ไม่แน่ใจนะว่าลำโพงแตกไหม ลองเปิดเบาๆดูครับนิดหนึ่งลดลงนิดหนึ่ง เหมือนจะดังแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับลำโพงฝั่งนี้น่าจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ยังโอเคชัดเจนอยู่ นี่โหแต่ความเสถียรเร็วมากครับ ตัวนี้เสียบด้านข้างนะครับนี่นะครับมีรูเสียบให้แล้วก็มีในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสายแลนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับผมโอเคเลยตัวนี้ นะครับนี่นะครับเสถียรมากนะครับเร็วด้วยเลยนะครับผม ใช้งานได้ปกติ ใครที่จะเอาไปเปิดเพลงนะครับ เนี่ยใครที่จะเอาไป เปิดร้องคาราโอเกะเปิดเพลงตามทั่วไปอ่ะไว้ใช้งานครับผม เนี่ยเจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบนะนี่ เนี่ย มาเรามาคุยกันเรื่องราคากันก่อนนะครับว่าตัวนี้ขายกันที่เท่าไหร่ดีนะครับตัวนี้เป็น Lenovo จอใหญ่นะครับแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับนี่ นะแบตเตอรี่ตัวนี้ผมไม่รู้ชาร์จมาหรือเปล่าตัวนี้อยู่กลางนะครับอยู่ที่ เนี่ยขึ้นสถานะประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบห้านะครับผม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสภาพสวยตำหนิก็มีตรงนี้ริ้วรอยนิดนึงตรงนี้มีรอยหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ด้านหลังโอเคใช้งานได้ปกตินะครับมีสายชาร์จให้ นะครับกระเป๋ามีให้แต่รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นกระเป๋าของเขาหรือเปล่า นะครับนี่กระเป๋าของเขานะครับแต่ว่า ผมว่าไม่ใช่กระเป๋าเขาแน่นอนอะตัวนี้นะครับมันรู้สึกว่าตึงๆนิดหนึ่งอะนะครับผมอ่ะก็ตามนี้แล้วกัน สภาพถือว่าโอเคเอาไปเปิดเพลงนะครับผมเอาไปต่อในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ต่างๆได้นะนะครับลื่นไหลเลยแต่ถ้าว่าอยากให้ลื่นกว่านี้นะครับผมทางร้านเขาแนะนำมาที่ผมไปลงโปรแกรมเขาบอกว่าให้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่ประมาณเจ็ดร้อยคราวนี้ลื่นแบบลื่นปรื้ดเลยแต่ถ้าไม่ซีเรียสแค่นี้ดูหนังฟังเพลงได้สบายครับผมนะฮะสภาพสวยนะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นรอยแล้วก็ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เอาไปเลยครับพี่น้อง สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม สามพันแปดร้อย บาท นะครับผม สามพันเก้าร้อย รวมจัดส่ง สามพันแปดร้อย รับเองที่เมืองบุรีรัมย์ใครสนใจเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับ